วันนี้แม่ติ๋วพามา แกะทุเรียนอีสานนะคะ แม่ติ๋วปอกอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าทำคลิปตั้งแต่ปอกไปเลยมันก็จะช้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่ติ๋วก็จะมาแกะเนื้อมันให้ดูนะคะ แม่ติ๋วจะปอกอย่างนี้นะคะ จะปอกอย่างนี้เลย ทีแรกมันก็จะช้าหน่อยนะคะเนาะ เพราะว่ามันหา หามุมที่ออกนะคะ ที่จะเอาเนื้อออกนะคะ ถ้าออกเม็ดแรกได้แล้ว มันก็จะง่ายนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เอามาฝากนะคะ เม็ดเล็กนิดเดียวค่ะ แม่ติ๋วเนี่ยเนื้อหนามากเลยค่ะ เนื้อหนามากเลยนะคะ นี่แม่ติ๋วก็แกะแล้วจะใส่ แล้วแม่ติ๋วก็แกะเม็ดมันไว้ แม่ติ๋วชอบกินต้มกินเม็ดมันนะ อืม ชอบต้มกินเม็ดมัน จ้ะ ไม่ใช่เม็ดมันสิ เม็ด เม็ดอะไรนะ เม็ด เม็ด เม็ดทุเรียนอีสาน <laughs> มานะคะ มาช่วยแม่ติ๋วแกะค่ะ แกะง่ายนะคะ แกะแบบนี้แกะง่าย ถ้าออก ถ้าออกเม็ดแรกแล้วมันก็จะแกะง่ายนะคะ แต่ แต่บัวไม่ใหญ่ค่ะ บัวไม่ใหญ่นะคะ บัวเล็กเม็ดเล็กค่ะ โอ้ย อันนี้ไม่มีเม็ดเลย ไม่มีเม็ดเลย แม่ติ๋วก็จะแกะทำอย่างนี้นะคะ ไว้ให้ลูกกินนะคะ แม่ติ๋วชอบทำอะไรอยู่ว่างๆเนาะ แม่ติ๋วเป็น เขาบอกว่าอะไรนะ คน คน คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากใช่ไหม <laughs> มานะคะ มาแกะช่วยกันจ้ะ คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย นี่นะคะ ยางเยอะมันก็ไม่มีนะคะ อ่า เพราะว่าแม่ติ๋วเช็ดออกหมดแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็แกะเอาเม็ดมันออกนะคะ ยุงก็เยอะ เม็ดเล็กนิดเดียวเนื้อหนานะคะ บัวเล็กเนื้อหนาดูดิ เม็ดเล็กนิดเดียวค่ะ แม่ติ๋วมือปอกขนุนนะคะ แม่ติ๋วเคยปอกนั่งตลาดปอกขายนะคะแม่ติ๋วก็ปอกเป็นอย่างนี้นะคะ ปอกเป็นอย่างนี้แล้วก็เอาใส่ ไอ้ใบตองห่อห่อห่อไว้นะ เออแล้วก็เอาไปตลาดแม่ติ๋วก็แกะอย่างนี้ค่ะนั่งแกะอย่างนี้เลย ขายอย่างนี้เลยนะคะแต่ก่อนเนาะ อืม แม่ค้าก็อย่างนี้ทำเป็นทุกอย่าง ทำไม่เป็นอย่างเดียวคือทำไร่ทำนา อ่า แต่ว่าแม่ติ๋วเป็นคนเป็นคนอะไรสักอย่างหนึ่งนะถ้าลูกอยากจะกินอะไร เอามาให้แม่ทำให้แม่ทำนี่ แม่ติ๋วจะดีใจนะจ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 ะชอบทำแม่ติ๋วชอบทำอะไรให้ลูกกินเนาะเออ ถ้าเห็นลูกกินเนี่ยโอ้ยแม่ติ๋วนี่ทำแล้วชื่นใจเลยนะ เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะแม่ติ๋วนะ ทำกับข้าวทำอะไรเหมือนกัน ถ้าลูกบ่นว่าอยากจะกินนู่นนี่นั่นนะแม่ติ๋วก็จะทำนะคะเห็นไหมคะ หนาๆเลย แต่ตอนนี้หน้าฝนนะมันมันจะมีน้ำนะ มันจะมีน้ำอยู่ข้างในเม็ดเล็กนิดเดียวค่ะนี่ดูสิ แม่ติ๋วก็จะต้มเม็ดมันกินนะคะแม่ติ๋วชอบกินเม็ดเม็ดมันถ้าต้มแล้วเม็ดใหญ่ๆนะ ต้มแล้วต้มแล้วก็มาแกะออกนะอย่าต้มเปื่อยนะต้มพอแกะได้นะ แกงกะทิอร่อยมากค่ะ นะคะเม็ดขนุนนี่นะคะ เอามาแกงกะทิค่ะ แกงกะทิไก่แกงกะทิหมูแกงกะทิเนื้อได้หมดค่ะมันแกะง่ายนะคะ ขนุนสุกกำลังพอดีเลยค่ะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่าหวานไหม อืมพี่น้องจ๋า เจี๊ยบเลยค่ะ ทั้งหวานทั้งหอม หวานเจี๊ยบเลย ไม่ได้ชิมบัวมันนะ ชอบทำนู่นทำนี่ให้ลูกกิน แฟนแม่ติ๋วเหมือนกันนะ แฟนแม่ติ๋วจะไม่ไม่ไม่กินไม่ไม่กินแกงแกะนะคะ เขาไม่ชอบกินแกงแกะค่ะ เขาชอบให้แม่ติ๋วทำกินเองถึงจะทำพริกน้ำปลาเขาบอกทำกินเองมันอร่อย อร่อยกว่าแกงแกะนะคะ <laughs> เนี่ยปอกแล้วมันปอกง่ายค่ะ ถ้าเรา เริ่มต้นมันมันจะง่ายแล้วยางมันก็ไม่มีนะ แม่ติ๋วขอ ทำสัก สิบนาทีเนาะไปลงไปลงบ้านแดงเนาะค่ะเนาะไปลง YouTube นะคะ นี่ค่ะ หน้าฝนนี่ขนุนนะคะน้ำมันจะเยอะ เราแกะแล้วต้องสะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะ เห็นไหม มันแกะง่าย ที่แกะขนุนนี่แม่ติ๋วชอบมากเลยนะ ชอบเพราะอะไรเพราะได้เม็ดมันมา <laughs> ต้มกินค่ะ แม่ติ๋วไม่ได้เห็นไม่เห็นหน้าแม่ติ๋วนะ เนี่ยเห็นไหม มันทำอะไรมันก็ง่าย เนี่ยแกะแล้วก็ดึงลงมาเลยเห็นไหม ก็มีดจิ้มเลยแป๊บเดียวค่ะ ลูกหนึ่งแม่ติ๋วแกะแม่ติ๋วแกะวันหนึ่งเป็นสิบสิบลูกเลยนะนั่งตลาดนะปอกไปนะ สมัยก่อนโลละ โลเท่าไหร่เนาะ ครึ่งโลสี่สิบบาทโลละเจ็ดสิบบาท แต่ว่าครึ่งโลนี่ สี่สิบบาทไม่สามสิบห้านะ อ่า ยี่สิบบาทถุงยี่สิบบาทสองขีดครึ่งอ่ะ ก็ขอบคุณแม่ค้าตลาดห้วยขวางนะคะ แม่ค้าที่อยู่ ใกล้ๆป้ายรถเมล์ แต่ก่อนแม่ติ๋วไปทำงานก่อสร้างเนาะ แม่ติ๋วไปนั่งแกะช่วยเขาค่ะ เขาก็บอกเคล็ดลับวิธีปอก ไม่ให้มันมียางติดมือ ไม่ให้มียางติดไอ้ ยาง ขนุนมาติดมีดติดอะไร เลอะเทอะอย่างนี้คือปอกแล้วไม่มียางเลยนะแม่ติ๋วก็งงอยู่นะตอนนั้นไปอยู่ไปช่วยเขาเนาะ เขาก็ให้เม็ดให้อะไรมากินเนาะ ตอนนั้นท้องลูกชายคนเล็ก อยู่ตลาดห้วยขวางเขาก็เลยบอกเคล็ดลับบอกอย่างนี้อย่างนี้นะหนูอ่า แม่ติ๋วก็จำเอานะคะครูพักรักจำค่ะ ครูพักรักจำ จำเอา จำสิ่งไหนดีๆเราจำเอานะคะ ไม่เสียหลายค่ะ เราจำได้แล้ว ถ้าสิ่งไหนมันดีเราจำแล้ว จำเอาความจำได้แล้ว เรามาใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณคนที่แนะนำคนที่เป็นครูบาอาจารย์ เรียกครูบาอาจารย์เลยเนาะ ที่เขาแนะนำเราทำ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ ก็จะปาดเป็นชิ้นๆสมัยก่อนนะปาดเป็นชิ้นๆติดเปลือกอย่างเงี้ย <laughs> แม่ติ๋วก็ขอจบนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาปอก ทุเรียนอีสานช่วยแม่ติ๋วนะคะ เนี่ยได้ได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๋วก็จะทำคลิปต่ออีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักๆทุกคนนะคะ